แนวทางในการวิ่งระยะ สิบ เค ตามแนวทาง Run EZ ให้ได้เวลาที่ดี ลำดับแรก เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า สิบ เค ไม่ใช่การวิ่งระยะสั้นอย่างที่หลายๆคนเข้าใจ มันคือการวิ่งระยะไกล ทีนี้การวิ่งระยะไกลนี่คืออะไร มันคือการวิ่งในรูปแบบ Aerobic เป็นส่วนใหญ่ แต่จะมากน้อยขึ้นกับระยะทาง เช่น ระยะ สิบ เค จะมีการออกกำลังแบบ Anaerobic มากกว่าระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เค ดังนั้น key หลักที่จะทำให้การวิ่งระยะลบ สิบ เค ได้เวลาดี นั่นคือการเกลี่ยแรง แล้วแน่นอน ในการเกลี่ยแรงเราต้องรู้จักตัวเราเองดีพอสมควร รู้ว่าที่ความเร็วไหน เราจะสามารถยังอยู่โซน Aerobic และอยู่นานแค่ไหน เราก็จะสามารถวางแผนการวิ่งได้ถูกต้องนั่นเอง ทำความเข้าใจเรียบร้อย ก็มาถึงขั้นตอนต่างๆ หนึ่ง การซ้อม พูดถึงการซ้อม แน่นอน เราก็ต้องเอาผลการซ้อมมาวิเคราะห์ส่วนหนึ่งว่าเราฝึกอะไรและอยู่จุดไหน การฝึก speed หรือความเร็ว อันได้แก่ interval ว่าที่ฝึกฝึกนะวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ที่ระยะเท่าไหร่ ได้ระยะรวมขนาดไหน พักอย่างไร เพื่อความเข้าใจ ขอยกตัวอย่างดังนี้ โค้ชออสจาก Run EZ ลง interval สี่ร้อยคูณสิบห้า race หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ pace สามจุดสี่ห้า ผลหัวใจจะอยู่ที่โซนสี่กลางกลาง แบบนี้ให้พิจารณาว่าความเร็วที่ควรใช้ไม่ควรเร็วกว่า สี่จุดหนึ่งห้า หรือคิดง่ายๆลดไป สามสิบ วิ เพราะว่าขนาดมีพักระหว่างรอบยังเหนื่อยมาก จึงต้องลดความเร็วลง ต่อไปมาดู tempo ผมวิ่ง แปด เค pace สี่จุดสี่ห้า หัวใจโซนสี่ต่ำๆ จากข้อมูลการซ้อมแบบนี้ race pace ผมจึงควรอยู่แถวแถว สี่จุดหนึ่งห้า ถึง สี่จุดสามศูนย์ สอง การเตรียมตัวก่อนวันจริง เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ การทำร่างกายให้พร้อมสูงสุดในวันแข่ง ถือเป็นความเป็นมืออาชีพ เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวันแข่งคือวันไหน การปล่อยกิเลสต่างๆมาครอบงำทำให้ร่างกายไม่พร้อมถือเป็นมือสมัครเล่น เอาล่ะ แล้วควรทำอะไร เราควรเริ่มตั้งแต่มีการลดความหนักในการซ้อมไม่ควรมี speed work แรงๆก่อนวันจริง อย่างน้อย สาม วันถัดจากนั้น ถ้าจะมี speed work ก็ต้องลดความหนัก สรุปคือ หนึ่ง สัปดาห์ก่อนวันจริง ต้องลดความหนักลง สาม การ warm up ในวันจริง เรื่องการ warm up เป็นสิ่งสำคัญมาก มีหลายคนไม่ค่อยอยาก warm เพราะกลัวหมดแรง อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิด เพราะถ้าเรา warm ไม่ถึง จะมีผลให้เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ในกรณีวิ่งเร็วทันที และมีผลต่อการวิ่งที่จะอืดๆในช่วงแรก ซึ่งในการ warm จะประกอบด้วยการ jog อบอุ่นร่างกาย การยืดเหยียด และการ stride สี่ การวิ่งจริง แผนการวิ่ง มาถึงสิ่งสำคัญในการวิ่ง อีกเรื่องที่ต้องพิจารณาคือ ทางที่จะวิ่งมีเนินหรือไม่ ถ้ามี แผนการวิ่งก็ควรจะปรับ แต่วันนี้จะอยู่บนพื้นฐานที่ไม่มีเนิน เรามาเริ่มกัน ทีละกม กมหนึ่ง ควรวิ่งที่ความเร็ว tempo หรือเร็วกว่าไม่มาก การหายใจต้องสบายสบายไม่ลำบาก และควรเช็คความเร็วเรื่อยๆ เพราะมีโอกาสที่จะเร็วเกินไปจนหลุดเยอะมาก กมสองถึงสาม พยายามคงความเร็วที่เร็วแต่ไม่หอบมาก อาจจะเริ่มหอบนิดๆยังหายใจไม่ลำบาก กมสี่ถึงห้า ให้ดูว่าสภาพตัวเองเป็นอย่างไร ถ้าหอบหนักก็ต้องลดความเร็วเพื่อลดความเหนื่อยลง แต่ถ้าเหนื่อยประมาณที่วิ่ง tempo ก็ไปต่อ ถ้าสบายจัดก็เร่งนิดนึง กมหกถึงเจ็ด เช็คสภาพอีกรอบ และทำเหมือนกมสี่ถึงห้า กมแปดถึงเก้า ถ้าคิดจะเร่ง นี่คือจุดที่ควรจะเร่งได้ แต่ควรพิจารณาด้วยว่าอีกสามกมนะ ถ้าแน่ใจว่าไปได้ก็ไปเลย กมสิบ คงไม่มีอะไรจะแนะนำมาก มีแค่ช่วงท้าย พวก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรไม่ควรอัดมาก เพราะมีความเสี่ยงบาดเจ็บหรือหัวใจวายได้ มันไม่คุ้ม มาวิเคราะห์จะเห็นว่าแผนนี้คือการอยู่ในโซนแอโรบิกในช่วงกมหนึ่งถึงเจ็ด และเข้าสู่โซนอนาเอโรบิกในช่วง แปดถึงสิบ หรือคิดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองสามารถทนกรดแลคติกได้ดีกว่านี้ ก็สามารถเร่งเร็วขึ้นได้ ในเรื่องกรดแลคติก พอร่างกายเริ่มเจอมัน จะทำให้เราปวดเมื่อยหรือล้า พูดง่ายๆคือ ร่างกายปกป้องตัวเองไม่ให้หนักเกิน มันจะทำให้วิ่งยากขึ้น จึงไม่ให้เกิดภาวะนี้ตั้งแต่เริ่มต้น ส่วนใครหลุดตั้งแต่ต้นก็ลำบาก แก้ไม่ได้ซะด้วย ถ้าแก้คือลดความเร็ว เวลาก็จะเละ แผนการก็ควรประมาณนี้ ขอให้โชคดีปลอมีเคสตัวอย่างที่เคยเจอคือ มีบางคนที่บาดเจ็บก่อนการแข่ง ทำให้ต้องพักเยอะจนมาถึงวันแข่ง เขาคิดว่าคงไม่ไหว เลยทำให้วิ่งไปเรื่อยๆในช่วงแรก แต่พอวิ่งไปแล้วไม่เจ็บก็เลยค่อยๆเร่ง สุดท้ายจบโดยได้ New พี บี แบบงงๆกรณีนี้มีให้เห็นพอควร ห้า การ cool down เมื่อถึงเส้นชัย สิ่งที่ไม่ควรทำคือ หยุดให้เดินต่อไปเรื่อยๆจนการหายใจเริ่มดี แต่ยังเหนื่อย แล้วให้ jog ช้าๆสลับเดินจนหัวใจลงมาต่ำ จากนั้นก็ยืดเหยียด เป็นอันจบ หก การฟื้นฟูหลังวิ่ง หลายๆคนเรียกการฟื้นฟูแบบนี้ว่า jog คลายกรด มันคือการทำ Active Recovery เพราะเมื่อร่างกายเสียหายหนัก ถ้าเราอยู่เฉยๆเลือดลมย่อมไม่เดิน การซ่อมแซมย่อมไม่เกิด ดังนั้นเราจึงความ jog ช้าๆประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายฟื้นฟู ที่มา Run EZ by Off สิบเอ็ดสคหกสิบสาม